ครับตัวแรกครับเป็นงัวทองครับทองได้8 เดือนกว่านะครับ พ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
44,000ครับ
44,000นะครับพี่น้องครับทอง8 เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับเป็นงัวสาวทองแรกครับพี่น้องทองกับเจ้ามั่มมี่นะครับได้3 เดือนกว่าๆแล้วเนาะพ่อทอนเนาะ
ครับผม
พ่อทอนเปิดจักบาทครับ
41,000ครับ
41,000ครับพี่น้องหนังหนาแบบแห้งได้พี่น้องตัวนี้ ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแฝดครับพี่น้องครับ ลูกแฝดเมียกับผู้ครับพี่น้องไว้ประมาณ3 อาทิตย์เนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับโคมนี่เปิดจักบาทครับ
51,000ครับ
ต่อไปครับเป็นชุดที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกสาวเป็นลูกสาวของเจ้ามัมมี่ครับไป2 อาทิตย์ครับพี่น้องโคมนี่ครับพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
29,000ครับ
29,000พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ บ่ายนี้ครับพี่น้องบ่าย2 เคิงครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่พาน้องครับ มาเบิ่งงัวทองไก่คอดกับงัวแม่ลูกลูกแฝดอีกแล้วครับพี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับอยู่กับพ่อทอนครับบ่ายนี้ครับสวัสดีครับพ่อทอนครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ฝนกำลังมาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
กสิฟ้าวทายเด้อพี่น้องครับมือนี้มีประกันทองทั้งหมด2ตัวครับ มีสาวทองแหลกกับตอนหน้าพี่น้องทอง8 เดือนกว่าไก่คอดนะครับและกับแม่ลูกลูกแฝดครับพี่น้องครับโคมนั่นอีกโคมหนึ่งครับแฝดภูเมีย นะครับอยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เดี๋ยวเบิงง่วงทองไก่ขอดก่อนนะพอเนาะ
ครับผม
โอ้ทองจะเดือนพอ
8 เดือนกว่าแล้วครับ
8 เดือนกว่านะเบิงตัวทองมันครับตัวแรกครับเป็นง่วงทองครับทองเลย8 เดือนกว่านะครับ พ่อทอนเปิดราคาเท่าไหร่พอ
44,000ครับ
44,000นะครับพี่น้องครับทอง8 เดือนกว่าแล้ว หนังหนาอ่างลึกแห้งครับท้ายสูงได้พอ
138บวกลบครับ
138บวกลบครับ 44,000ครับพี่น้องครับ ตะนอกตั้งโจโก้พี่น้องเอ้ย นะครับลูกได้ทองพ่อ
ลูกสองในท้องครับ
ลูกสองสมโตมาเนาะพอเนาะ
สมตัวมากครับ
นะครับ 44,000ห้องส่งฟรี100 โลเนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นงัวทองตัวแหลกเด้อพี่น้อง อ้วนแห้งหนังหนาแห้งครับ คลิปหูดำครับจมูกสีดำมอฉีกบอแวงครับจีบเล็บขอเท่าปกตินะครับ หวันจับจุหมองนะครับอ่างลึกดีนะพอเนาะ
ครับ
ลูกถีบตัวพอนะ
ดิ้นเลยดิ้นดักดักอยู่
ลูกดี 8 เดือนกว่า
เดือนกว่า
เอา สนใจโทรมาหาพ่อทอนหน่อยครับเพศดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต้าครับ โอ้ยทองไหม มันลูกแฝดบ่ละพ่อ <laughs> พี่น้องเบิ่งออกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใหญ่ดีเด้อ เอาขอให้ได้ลูกแฝดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับนี่ตะนองตั้งโจโก้ครับ 44,000ทองใกล้คลอดนะครับก็ซ้ำว่าซื้อ2ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับเอาไปรุ่นเอาผูเมีย นะครับค่าโทษค่าถอนประกันให้จักมือพ่อ
10 มือครับ
10 มือนะครับ
ครับ
อ่ะเบิ่งทายางเพิ่น นะครับ อย่างเลยนะครับง่วงกระจับได้ใบได้ครับจากเขาคอกไปกระหมูได้บาดเนี่ย เบิ่งหลายๆมุมครับหนาโหนกงามเป็นบรามันอุปสมนะครับ ขวัญจับดีนะครับจีบเล็บขอเท่าปกตินะครับ 44,000 ทอง8 เดือนกว่าประกันทองเนาะพอเนาะ
ประกันท้องครับ
ตรวจทองเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อย
นะครับเอานี่ ทองใหญ่ๆใกล้คลอด ซื้อไปพี่น้องเลี้ยงอีกพอถึงเดือน นะครับเบิ่งฟังหลังอีกที่หนึ่งเพศดำ พ่วงหางดำครับเป็นตัวแรกเด้อพี่น้อง เตรียมโตงามครับตะนอกตั้งโจโก้เด้อพี่น้องตัวนี้ 44,000 ครับ นุ่มซีเต้านะครับ ท้องใหญ่เลยละ <laughs> ว่ามันอง อุ้ยโหดอ่ะต่อไปครับเบิ้งตัวที่2ครับพ่อครับ
ครับผม
ตัวที่2ครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวท้องแรกครับพี่น้องท้องกับเจ้ามั่มมี่นะครับได้3 เดือนกว่าๆแล้วเนาะพ่อท่อนเนาะ
ครับผม
พ่อท่อนเปิดจักบาทครับ
41,000ครับ
41,000 ครับพี่น้องหนังหนาแบบแห้งได้พี่น้องตัวนี้ถ้าสูงได้พอ
140บวกลบครับ
140บวกลบเป็นสาวท้องแรกเนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับแดดกำลังหายครับพี่น้องตอนนี้เป็นทองกับเจ้ามัมมี่ครับมีใบมีหลอดครับพี่น้องครับ พีเตอร์เอส568ครับมัมมี่ นี่ครับ วันที่ผสมครับวันที่2 เมษายน 66ครับกำหนดคลอด15 16 มกราคม 67นะครับได้3 เดือนกว่าพอท่อนตรวจทองเนาะพอเนาะ
ตรวจเรียบร้อยครับ
ประกันทองนะครับเนาะ
ประกันทองครับผม
สูงร้อยเท่าไหร่พอ
140บวกลบครับ
140บวกลบนะครับพี่น้องอ่ะ ตัวนี้หนังหนาดีนะครับเด้อขวัญจับจุหมองนางทับแข้งขาใหญ่ครับเป็นสาวทองแหลก สดๆเลยครับ ประกันทองนะครับขาทุกขาทอนพอทอดประกันให้นะพอเนาะ
ครับผม
นะครับคลิปหูดำครับจมูกสีดำพี่น้องเป็นสาวท้องแรก สูง140นะครับ40บวกก็พี่น้อง บางที่พอทอนไปวัดไทยเพิ่นกะตื่นนะพอ
ครับ
<laughs> ย่านไม่วัดแต่เด้อพี่น้อง
ตื่น ยันไม่วัด
ก็เลยว่าขึ้นว่าเป็นบวกลบไปแล้วพี่น้องครับบางโตก็เชื่องบางโตก็ย่านไม่จังเชื่องเนี่ยจับไม่ไปย่านได้พี่น้อง กีบเล็บขอเท่าปกติครับสาวทองแดงหนังหนาดีครับนาไรไงดีว่าตัวนี้41,000ส่งฟรี100 โลครับ เพจสีดำพ่วงหางดำครับ นี่ครับเพจเพิ่นนี่เด้อโคนหางเป พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าเนาะพอเนาะ
ครับผม
เป็นตัวที่2ครับ ท้อง3 เดือนกว่ากับเจ้ามัมมี่ อู้หนังหนาแห้งเลยว่าตัวนี้
นั่งนะ
หนังหนาดีลำตัวยาวดี หนาตึบไปเลยพี่น้องนี่คือสาวทองแหลกเด้ ท้อง3 เดือนกว่าเอง 7-8 เดือนกับสิบองค์หัว <laughs> อันนี้ว่าหนังหนาเด้อพี่น้องอู้ไปแต่เอาเด้อครับนี่ถ่ายงามดีนะครับถ่ายม่อนดีเด้อโคนหางเป นะครับหยิบเล็บขอเท่าปกตินุ่มกับสีเต่าแล้วพอเนาะ
ครับ
ควันจับจุหมองนะครับลำตัวยาวดีครับพี่น้อง บรรยากาศบ่าย2 โมงครับ เบาไปเรื่อยๆครับจังหน่อยฝนก็มาแล้วฮ้อนฮ้อนพี่น้องเลย
แดดฝน
เอางัวทองมาแล้วครับพี่น้องสาวท้องแรก 40,000ซื่อๆครับได้ไหม41,000 41,000เฝ้ารถเทระบัต
41,000 <laughs>
<laughs> พอทอนหัวเราเอา41,000นะครับพี่น้องเอาต่อได้ต่อรองได้นี่ถ่ายเพิ่น โคนหางเป นะครับคาทุกคาทอนมาทอดประกันให้นี่คือมาทองนะครับพี่น้อง เป็นสาวทองแหลกพร้อมนี่ครับอ้าว ยืนในท่ายดีทักอีหลาย ได้กินยาแล้วครับพ่อ
ได้กินยาไปแล้วรอนึงแล้ว
โอ้ หลอดหนึ่งนี่มีอยู่หาโตได้ <laughs> หลอดหนึ่งหาโตได้ไหมหลอดหนึ่งตัวเดียวเด้อ นี่ครับเอา เปิดกลมหากินยาแห้งระบาดกินเฟืองนะหิวบ่อีหลายเลยบ่มีแหกินดอกต่อไปเบิ่งโตต่อไปครับพ่อทอนครับต่อไปครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแฝดครับพี่น้องครับ
ครับผม
ลูกแฝดเมียกับผู้ครับพี่น้องไว้ประมาณ3 อาทิตย์เนาะพอเนาะ
ครับผม
นะครับโคมนี่เปิดจักบาทครับ
51,000ครับ
51,000ครับพี่น้องงัว3โตเด้อครับเด้อ ดูด้านในตัวนี้เพศเมีย
ครับ
ตัวผุ่นเพศผู้ครับพี่น้องแม่สูงอะไรครับพ่อ
140บวกลบครับ
140บวกลบครับงัวลูกใดครับพ่อครับออกจากเทือ
งัวลูกแรกได้เลยครับ
ลูกแรกเล่นบ่ออกข้างแรกได้2ตัวเลย
ครับผม ครับผม
โอ้เขาทาเอานะครับสีแดงงามครับพี่น้องนี่ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเมียกำลังกินนมอยู่ครับ กินนมก่อนกินทีละโตน้ำรางสวยแห้งครับเพศดำโค่นหางไง นะครับแม่สูง140บวกลบเป็นงัวลูกแรกลูกแฝดเลยครับพี่น้อง51,000นะพอเนาะ
ครับผม
จมูกที่ดำโมฉีกบ่แวงครับพี่น้องครับ นี่ครับ หูฟังนี่เป็นเชื้อราพอเป็นไซแมงกะสั้นให้แล้วนี่เด้เป็นเชื้อราน้อยนึงครับพี่น้องด้านใน
แม่น ครับ ตัวก็สิเป็นเคยเป็นลำปีแต่สมัยใดคนละ2
อ๋อเคยเป็นลำปี
ปีขึ้นหลังคน
อ๋อครับมีร่องรอยเคยเป็น lumpy skin
ครับ
นมสีเต่ามีติงฟังขวาติงหนึ่งครับ กีบเล็บข้อเท้าปกติครับเป็นลูกแฝดนะพี่น้อง นะครับเลี้ยงแม่เพิ่นอ้วนเด้อพี่น้องเด้อเลี้ยงอ้วนนะครับเพื่อน้ำนมเพิ่นจีพ่อ2ตัวนี้เพศดำพ่วงหางดำ นะครับสนใจก็โทรมาหาว่าซ่อนได้3ตัวนี่51,000ขาทุกขาทอประกันให้ทั้ง3ตัวเลยนะพอเนาะ
ครับผม
นะครับ
ตื่น
มันตื่น <laughs> จับได้ใบได้ครับพี่น้องค่าทุกขาทอนประกันให้ อันนี้เพิ่นมากินครับนี่ลูกสาวเพิ่นเด้อพี่น้องลูกสาวผู้ลูกชายเพิ่นครับ เบิ่งโคนหางลูกสาวเพิ่นครับเปเลดเปดได้พี่น้องนี่
เป็นลูกใบเลยครับแต่ว่าใบมันหายไปแล้ว
ลูกหลอด เพศโคนหางดำไอเพศดำพ่วงหาง ดำนะครับแม่สูง140บวกลบครับหัวลูก แหลกออกเทือเดียวได้2ตัวเลยพี่น้องเลย51,000นะครับน้ำนมน้ำนมลายอยู่ดอกครับ ไปแต่คุณแม่ไปเลย น้ำนมจังสีพ่อจังน้อยมันกินไหลไปลูกไปกินนมก็อีกตัวนึงอันนี้ลูก อันนี้ตัวผู้นะครับตัวเมียกินอยู่51,000เนาะพอเนาะ 3ตัวนี้
ครับผม
ต่อรองกันได้นะครับ แม่เพิ่นเป็นงัวลูกแหลก ออก2เถื่อเลยบ่ละ คือโผดแต่ตัวคือมันแท้ <laughs> ใครเป็นหมูนี่สิบออกเป็น10อ่ะสุดยอดครับพี่น้องครับอ่ะลูกเพิ่นลูกไส้ละ มากินนมก็เพิ่นมาลูกฮะ3 อาทิตย์นะพอเนาะ
ครับอาทิตย์ครับ
ไว้3 อาทิตย์ พุ่นแหละเขาจะจุ่มกันกินน้ำกันได้หน่อย อ่ะสนใจโทรมาหาพ่อทอนครับต่อไปมีอีกบนบ่ราคาเบาๆอีก
ครับเบาๆครับแม่ลูก
ปะต่อไปเบิ่งอีกโคมหนึ่งครับอันนี้ครับต่อไปครับเป็นชุดที่4ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกสาวเป็นลูกสาวของเจ้ามัมมี่ครับไฟ2 อาทิตย์ครับพี่น้องโคมนี่ครับพ่อทอนเปิดจักบาทครับ
29,000ครับ
29,000พี่น้องโอ้ราคานี่นะครับ29,000นี่ครับแม่ออกสีนวลครับลูกออกสีแดงครับพี่น้องงัวลูกใดครับพ่อครับ
หัวลูกสามยืนครับ
ลูกสามยืนสูงได้ครับแม่เพิ่น
127บวกลบครับ
127บวกลบครับ29,000พี่น้อง ลูกสาวเจ้ามัมมี่ครับพี่น้องครับเป็นงัวมันบ้านนี่ครับบ้านพ่อทอนเลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับชาวบ้านดีๆบาวตึงสมไห้ครับเกิด เดือนกันยาไอ้กรกฎาครับนี่ต้นเดือนนี้แหละได้2 อาทิตย์นะพอเนาะ
ครับ
ลูกสาวเจ้ามัมมี่ครับพี่น้องโอ้เป็นบรามันลูกผสมแล้วครับพี่น้องสังเกตจากหูพี่น้อง <laughs> โครงสร้างน้ำราง นะครับนี่พ่อพันธุ์นี่เด้อ ถือว่าให้ลูกได้งามครับหนังนาดีเพศดำพวกหางดำแม่เพิ่นนะครับโอ้ให้ลูกดีแฮะ29,000
29,000ครับ
อ่ะจมูกเพิ่นสีดำโมชิกโบแบงครับใบหูโมชิกโบแบงเชือกหนังนาดี โอ้ลูกเพิ่นเป็นตาหักแต่พอ
แน่นอนลูกนี่
โอ้ให้ลูกงาม
ครับ
เป็นงัวชาวบ้านนะครับงัวอยู่บ้านพ่อทอนเลยนะนี่บ้านนะพี่
ครับ ลูกสองตัวยืนกับอยู่ขุนกับบี้ตัวแม่ แม่ตัวนี้ก็มาแม่อีกตัวที่สามยืน
แม่อีก โอ้อีหล่าเอ้ยลูกเจ้ามัมมี่ไป2 อาทิตย์ นมเพิ่นสีเต่าครับเล็บเล็บปกตินะครับน้ำรางเพิ่นสวยๆพี่น้อง นี่เบิ่งน้ำรางเพิ่นเห็นบ่น้ำรางลูกเพิ่น งูกับไปทางบามันแหละครับ ขวัญจับจุมองนังทับนะครับแม่เพิ่นเพศดำแดงแต่มาให้ลูกแดงครับพี่น้อง พ่วงหางดำนมสีเต่าน้ำนมดีพร้อมเนาะพอเนาะ
นุ่มดี
ออกลูกมาบ่จอยได้ครับพี่น้องอ่ะนี่เด้อ
หนังมันนาน
หนังนาดีครับเอา29,000พี่น้องลูกตัวแม่ นะครับปีหน้าเขาจะลูกเพิ่นสิบ่ได้บ่20,000พี่น้องเอ้ย นะครับนี่คือราคาห้องนะครับลูกเพิ่นงามไปเด้อขวัญเจ้าจมองนังทับหอมหลัง นี่ลูกสาวเจ้ามัมมี่นะครับ อาจจะหัวรุนกันเลยต้นนี้มันมีเขาบ่ลูก มีบ่ตัวมีเขาปะ น้ำรางมันคือปวดเนาะ โอ้ย เป็นบามันลูกผสมมาได้พี่น้องนี่คือสายพัฒนาครับพี่น้องงัวไทยกลาง สมหลอดออกมากับง่ามเหมือนกันเนี่ย <laughs> อ่ะ ส่งฟรี100 โลได้มาพอราคานี่เนาะ
ครับผมส่งได้ครับ
เป็นชุดที่4ครับ ผู้ใดซื้องัวทองไปมันแต่ตัวผูพี่น้อง เอานี่แยกเพศให้เลยครับเป็นเพศเมียให้ละ นี่ครับเขาก็มีซ้ำนี่แหละครับงัวลูกที่3ยืนลูกแดงๆอย่างสี่ นะครับเป็นชุดที่4เด้อสนใจโทรมาหาพ่อทอนได้นะครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่สูง100เท่าไหร่พ่อ
127บวกลบครับ
127ลูกงอลูก3นะครับ ลูกไป2 อาทิตย์นะครับลูกสาว เจ้ามัมมี่นะครับเอา มือนี้4ชุดครับสนใจตัวใดโทรหาพ่อทอนครับเดี๋ยวอายุไล่พิจาขึ้นให้ครับ อยู่บ้านทวีผลครับตำบลนาหวาอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับพ่อทอนขอจบคลิปเพียงนี้ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ
อ่ะถุงยางจังหน่อยพ่อ
ไปแล้ว
ไปยางเอาคอกลูก